Good morning, student. How are you today? โอเค ในมือคุณครูคุณครูถืออะไรอยู่ลูก กล้วยอะไรคะ กล้วยหอมทำไมรู้ว่าเป็นกล้วยหอมนะลูก มันทำไมคะ โอ้ มันยาวนะคะ ตอนนี้กล้วยหอมมันสุกหรือยังลูก ยังนะคะ รู้ไหมกล้วยหอมมาจากของมาจากใคร อ่า คุณยายสุเป็นคุณยายของปาล์มอ่ะทุกคนขอบพระคุณคุณยายสุสิลูก อ่า ดีเลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วยบูรณาการกล้วยกล้วยนะคะครับ อ่า เก่งมากนะคะ ตอนนี้ขณะนี้คุณครูให้เด็กๆทำอะไรอยู่คะลูก ทำอะไรคะ เออ เล่นตามมุมต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะ อ่ะหูเก่งเห็นไหมเก่งแล้วเห็นไหม
เสือครับ
อ่ะไม่ อันนั้นไม่ใช่เสือนะลูก อันนั้นเขาเรียกว่าสิงโต แล้วก็อีกอันคืออะไรล่ะคะลูก นกอะไรคะ นกฮูกหรือนกข้าวแมวใช่ไหมบวร อ่ะแต่นี้เดี๋ยวคุณครูจะถามแล้วนะ ว่าทุกคนทำอะไร อ่ะน้ำมนต์ก่อนเลย น้ำมนต์ทำอะไรคะลูก มันคืออะไรอ่ะล่ะ อ่ะลองสิ ลองสิ อ๋อ ดึงค่อยๆไปดึงไปเรื่อยๆเหรอ อืม เก่งจัง เก่งจังเลย ดำทำอะไรลูก
ฐานทัพ
ฐานทัพ อ๋อ ฐานทัพไว้ให้เยน้อยตีกันดั้มใช่ไหม ฐานทัพอะไรอ่ะ
ฐานทัพเพื่อเอาไว้โจมตีกับ
อ๋อ โอเค อ้าว อันนี้ทำอะไรคะ
ทำบ้าน
ทำบ้าน เอาเขาทำบ้านเธอจะไปโจมตีเขาได้ยังไง ฮะ กันดั้ม ปาล์มเขาทำบ้าน อ้าวบ้านแล้วทำไมมันมีเหมือนปืนอยู่ข้างหน้าล่ะลูก ฮะ
เครื่องป้องกันประกาศ
อะไรนะ
ป้องประกาศ
อ๋อ เป็นป้อมปราการ อ๋อ เตรียมโจมตีฐานทัพของกันดั้มใช่ไหม
แล้วแล้วนี่ก็คือลูกกระสุน
ไหนอะลูก อ๋อ แล้วเดี๋ยวหนูเก็บเข้าที่ด้วยนะไอ้ลูกกระสุนหนูเนี่ย อันนี้มันไม้นับของคุณครูนะ
เรา
อ้าวบอกอัมพลทำอะไรลูก
ถ้าปลาทลาย
นะ
ไม่
อันนั้นปลาโลมา ปลาโลมา
ไม่ไม่
หาสิ หาสิ โบอิงทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ไก่แจ้ไม่ทำอะไรเลย ยืนฝ่าง เห็นแต่เท้า เห็นแต่หัว
ครูครับ
ทำอะไรคะโบอิง
ครูเก่งครับ
ทำม้าเหรอ
ครูเก่งครับ
ครับ
ครูเล่นขยะรีไซเคิลกับขยะเปียกแล้วก็ขยะอันตรายครับ
เก่งมาก หนูแยกได้ยัง
แยกได้แล้ว
อ่ะ หยิบมาสิ หยิบมาสิ ไหน ไก่ทองกับกล้องเล่นการแยกขยะ ไหนหยิบอ่ะหยิบได้อะไรมา หยิบได้อะไรมาลูก
ไม่กวาดมา
หนูหยิบได้อะไรมา บอกคุณครูสิ
ไม่กวาด
อ่ะไม้ฟาด ไม้ฟาดมันน่าจะเป็นขยะอะไร
ขยะ
ขยะอะไรคะ
ขยะนี่ครับ
ขยะอะไรล่ะ จำไม่ได้เหรอสีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินคือขยะทั่วไป
ขยะทั่วไป
เออ สีน้ำเงินคือขยะทั่วไป
ขยะทั่วไป
อ่ะหยิบมาสิไก่ทองไหนหยิบอะไรมาได้ลูก
เดี๋ยว
มันคืออะไรคะ
ขยะเปียกเปล่า
เออ มันคืออะไรเอ่ย
ขยะ
ขยะเปียกหรือเป็นขยะอินทรีย์
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์อยู่ถังสีอะไรลูก
สีเขียวครับ
โอเคครับ เก่งมากครับ เจทำอะไรคะ
ทำบ้าน
ทำบ้าน ได้กี่หลังแล้วคะ อยากจะเป็นสถาปนิกเหรอ สร้างบ้านได้กี่หลังแล้วคะ คุณชายเจ
ครับ
ฮะ
อันนี้อันนี้บ้านใหญ่มันคือบ้านเล็ก
เหรอ อ๋อ บ้านเล็ก
เดี๋ยวเราเล่นกับพลก่อนอยู่แล้วเราก็จะเสร็จแล้ว
บวรทำอะไรครับ
ก็มาเล่นแค่เราดิ
อ๋อ เล่นตำรวจกับไก่แจ้
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
ไก่
แล้วใครเป็นโจรล่ะ
ไข่เจ๊เป็นโจร
<laughs>
ไก่เปียกไง